This high! Guys, we're drifting.
โอ้
Oh, it's
Ah, it's me.
Oh, it's, it's
<laughs>
Push button.
Uh-huh. Now we just gonna wait. เรียมเป็นไงครับ
I'm good.
Yeah. เรียม stop ก่อนลูก Uh, which way we going now? Okay, go.
We're going through the city. Downtown now.
Thirteen point sixteen mile. You finish the half marathon <laughs> biking. อู้ถึงบ้านแล้ว วันนี้เจ้าเลี่ยมอยากไปปั่นจักรยานนะคะ
Marathon.
Half marathon ประมาณอ่ายี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งกิโลเมตร ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ยี่สิบเอ็ดจุดสอง กิโลเมตรนะ ถึงแล้ว โอ้โห สภาพแปลงผักรกมาก
Big weed.
เยอะจังเลยเนี่ย
เยี่ยมเอานี้ก็ได้
ไหนลูกเดี๋ยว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 อันนี้คือต้นแบล็คเบอร์รี่ เราไม่เอามันเอามันเก็บไว้
Daddy, there's a big weed that is chopping down right here. This, this high.
ไหนดูสิ ถอย เออ โอเค ไป
Dun, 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 dun. This panda.
ตากแดดไว้สักวันสองวันก่อนลูกเดี๋ยวเราค่อยมาทำมัน
Door girl. Oh, dying girl. That one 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 point. Eight. Oh, so close. Moving. Keeps falling. I want to touch though.
ปีนี้เราจะปลูกไม่เยอะนะคะ ก็ประมาณนี้เพราะว่าเดี๋ยวพวกเราจะกลับเมืองไทยแล้วเดี๋ยวกลัวแดดดีไม่กินเหมือนปีที่แล้วอีกเหมือนคราวที่แล้วอีกนะคะ
Years of talking about getting a boat.
เอ อ
I crunch, can't wait to take her out on the high seas.
That look nice. อ่านี่คือเรือยางของเรานะคะ นี่เดี๋ยวเราจะเอาไปล่อง
Where's the paddle?
ที่
I got them in the garage.
ทะเลสาบกัน
Ooh, I wanna, I wanna,
ซื้อมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะเนี่ย
I wanna practice.
รอให้อากาศดี เราเพิ่งออกมาใช้โอ้เลิศเลิศเลิศเราก็ไปตกปลากันได้แล้วทีเนี้ย
Can I practice?
<laughs> วันนี้นะคะพวกเราก็มากันที่ Devil's Lake State Park นะคะ ซึ่งขับรถจากบ้านมาประมาณ สอง ชั่วโมงนะคะ พวกเราจะลองเอาเรือ เรือเรือยางที่เราซื้อมาค่ะ มาล่องที่นี่แล้วก็จะมาตกปลากันนะคะ โอเค บรรยากาศครึ้มๆ แต่ว่า หวังว่าฝนจะไม่ตกนะ Daddy กำลังปั๊มลม เอ้อันนี้ไอ
Hi.
tired โอเคเอาไม่หนาวเลยนะ ลงไปเล่นน้ำอ่ะลูก เอา
Not warm.
Yeah, it's cool. Alright ดูซิจะเป็นยังไงเอาลงน้ำครั้งแรก
Whoa.
I got it. I.
โอเค พร้อมแล้ว อ่ะ ขึ้นเรือแล้ว I don't want.
ได้
Okay. Okay. We can we try to go that way. <laughs> Okay.
I can turn it.
Wait.
Untie it.
คงไม่ได้ปลาหรอกวันนี้ดูสภาพแล้วทุกคนดู มาเล่นน้ำมากกว่า
Oh, I don't want to help, help.
เอ๊ะไหลลงไปเลยเรียบ อ่ะลงไปเลยลูก
Okay, this is.
You're gonna float. You're gonna float with a life jacket.
เรียมโดดลงไปเลยลูก มันไม่เป็นไร เรียมไม่จม เออ โอเค ไปนน
Hurry, swim that way.
<laughs>
Ow! Maybe we can go on.
เออเออ Maybe, yeah.
Probably a big one.
Oh,
Strong.
maybe still there.
Oh, hey!
<laughs>
Ah!
Ah, seaweed too.
Seaweed and fish.
And I uh, bluegill, bluegill. Yes, a keeper. Yeah.
Hey, good job, mommy.
Thank you.
Probably last. Hold on. I want to get on.
Ah, it's me.
Oh, it's peeing. Oh, oh, it's peeing. It's peeing to the boat.
<laughs> นี่ตัวเล็กเกินไปนะคะ เราต้องปล่อยเขาคืนธรรมชาติ เย้ ถึงบ้านเราแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เกือบเกือบสามทุ่มแล้วนะคะ พระอาทิตย์เพิ่งตกดินช่วงซัมเมอร์ก็ประมาณนี้เนาะ วันนี้ <laughs> ได้ปลาตัวใหญ่แค่ตัวเดียว เดี๋ยวครั้งหน้าเอาใหม่ค่ะทุกคน ไปเจอกันใหม่นะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย good night ค่ะ